แบบนี้นะหากล่ะที่เรียกว่าตบอะ
รับเงินนี่ไปซะแล้วเธอก็ออกไปจากชีวิตของลูกชายฉันด้วย
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ
รับไปเถอะ
ไม่ค่ะ
รับไปสิ
ไม่ค่ะ
รับไปเถอะนะ
ไม่ค่ะ
เธอก็ชอบเงินเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงนะคะคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
รับไปเถอะนะ รู้สึกว่ากระเป๋าของเธอเนี่ยก็ชอบเงินของฉันเหมือนกันนะ
คุณแม่คะ หนูบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้หญิงคนนี้ เห็นแก่เงินแค่ไหน
จูไม่ต้องห่วงนะ ยังไงตระกูลของแม่เนี่ยก็มีจูเป็นลูกสะใภ้แค่คนเดียวเลยจ้ะ
ค่ะ
เอาเงินนี่คืนแม่คุณไปซะ
แม่ผมหาคุณอีกแล้วใช่ไหมอะ ชมพู่ ความลับเป็นเรื่องของเราสองคนนะ ผมไม่ฟังเขาหรอก ดูนี่สิ ผมซื้อของขวัญมาให้คุณด้วยนะ เป็นไง สวยไหม
นางชมพู่ ฉันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตระกูลนี้ไม่ชอบแกให้ได้ คุณแม่คะ กำไลที่คุณแม่บอกว่าสวยอะ ตอนนี้ หายไปแล้วอะค่ะ
อ้าว มันจะหายไปได้ยังไง ก็อยู่ออฟฟิศตลอดนี่ เอ๊ะ ใช่อันนั้นหรือเปล่า
นี่เธอ มันจะมากเกินไปปะ นี่มันกำไรของ
กำไรนะ ผมเป็นคนซื้อให้ชมพู่เอง คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แม่ครับไม่ว่าแม่จะยอมรับหรือไม่เนี่ย ลูกสะใภ้ของแม่ ต้องเป็นแค่เธอเท่านั้น
คือ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
งั้นเอาอย่างนี้กันแล้วกัน ฉันจะให้โอกาสเธอสักครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้แม่จะมีปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ฉันจะให้เธอออกงานด้วย แต่ว่า เธอห้ามทำให้ฉันขายหน้าเป็นอันขาด
ที่ฉันยอมมาได้เนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้ท่านอะยอมรับในตัวฉัน แล้วก็ไม่อยากให้ท่านอะต้องมาเสียหน้าเพราะฉันด้วย
ครับรู้แล้วครับไปเข้างานกัน เฮ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
น้อง เดินระวังหน่อยสิ เป็นไรไหมคุณ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
ครับ ขอโทษด้วยครับ
รอบนี้แหละ ฉันจะทำให้เธออับอายขายขี้หน้าต่อหน้าคนอื่นให้ได้
แม่อ่อนจริงลูกแม่ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ นี่เป็นไงบ้างอะช่วงนี้ ได้ข่าวว่าลูกสะใภ้เธอเนี่ย สวยใช้ได้เลยนะ
แม่คะ ขอโทษนะคะที่มาสายค่ะ
นี่ลูกสะใภ้เธอเหรอ ดูเหมาะสมกับเจ้ามอสมากเลยนะเนี่ย
เธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ของฉัน
คุณแม่คะ
คนนี้ต่างหากล่ะ ลูกสะใภ้ของฉัน เรื่องที่แม่ให้ไปจัดการน่ะเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วครับ แม่ครับ เหมือนเธอกำลังจะใส่ร้ายชมพู่เลย
แม่ว่า จูไม่น่าทำแบบนั้นหรอกนะ
เดี๋ยวแม่รอดูได้เลยครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม
ทำไงดีเนี่ย งานต้องพังอีก
นี่เธอ
คุณแม่ หนูขอโทษค่ะ พอดีว่าชุด
นี่ชุดใหม่เอาไปเปลี่ยนซะ ลูกชายฉันเอามาฝาก
ขอบคุณค่ะ
มาสักทีนะลูกสะใภ้ของแม่
ไม่จริงอ่ะ นี่เธอ เธอไปพูดอะไรกับคุณแม่ฮะ คุณแม่ คุณแม่ดูดิเขาจะตบหนูอ่ะ
แบบนี้นะหากล่ะที่เรียกว่าตบอ่ะ
คุณแม่ คุณแม่ดูสินางเนี่ยมันตบหนู
นี่เธออย่ามาใช้สรรพนามหยาบคายใส่ลูกสาวฉันนะ แล้วเธอก็ออกไปได้แล้วตระกูลของฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ ชมพู่จ๊ะ แม่ต้องขอโทษด้วยนะที่เข้าใจผิด มอส ทีนี้ สองคนนี้ก็รักกันให้มากๆนะ